สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ วันนี้ผู้จัดการค่ะ จะพามาเมืองเล้าไก่ราคาประหยัดนะคะ นี่เป็นเล้าไก่ของผู้จัดการเองค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ ไก่ในนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสิบห้าตัวค่ะพี่น้อง เอาไก่มาเลี้ยงเองกะ ลงทุนเทื่อเดียวค่ะพี่น้องแต่ว่าได้เก็บไข่นะคะ นี่คือสร้างไม้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่างนะคะ สวัสดีค่ะสร้างไม้นะคะ เป็นคนลงมือให้ค่ะ อ่าไอ้ไม้คะออกแบบจังไหนคะนี่
เอาตามพื้นที่นะครับนี่พื้นที่เฮามีจำกัดเท่ากับ เฮ็ดตามพื้นที่เฮาเฮ็ดให้มันอยู่ห่มๆน้ำแน่นะครับ
อืม
เพราะว่าให้ จังไงล่ะมันห่อนอากาศมันห่อนนะกับไก่มันบ่ค่อยสิ มักอากาศร้อนปานใดนะครับได้เฮ็ดอยู่กับห่มมีต้นต้นใหม่พอดีก็ได้
ค่ะ
ให้เฮ็ดใส่อยู่กับนี่นะครับ
ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์เลย
แม่น
เออ อ่าข้างๆนี่ก็เรียกแหนแดง
อ่านี่แหนแดง
อ่าแหนแดงไว้ให้ไก่กินนะคะ พี่น้องบ่แม่นกินไก่เด้ อ่าปะพี่ไม้จะพาไปเมืองข้างในเนาะค่ะเนาะ ข้างหน้านี่กว้างจักเมตรค่ะนี่
หน้ากว้างสามเมตรครับ
สามเมตร
สามเมตร
อ่า อ่า นี่ค่ะ พี่น้องนี่เป็นคอนโดไก่ของผู้จัดการด้วยค่ะเด้อ นี่เป็นไงค่ะ นี่ก็คือเอ่อเดี๋ยวอันอันนี้แนวให้อาหารเพิ่นได้ซื้อมาอีกอันหนึ่ง เพราะว่าไก่เพิ่นเขาจะบ่ได้แย่งกันกินนะคะ เพราะว่าในนี่มีอยู่สิบห้าตัวเนาะพี่เนาะ
สิบห้าตัว
เออ อันแนวว่างไข่เพิ่นบ่ทันเดี๋ยวไปว่างให้เพิ่นเนาะ
นั่งครับเพราะว่าไก่เพิ่นบ่ทันไข่อยากเพิ่นขี่ใส่นะครับ
แมน แมนค่ะ โอ้มีความบันไดเลื่อนพร้อม
นี่ครับ
ได้เลื่อนเอง
ไก่เลื่อนเองไก่เลื่อนเอง
<laughs> เอาอันนี้มองนี้คือเฮ็ดดีแท้
ไอ้นี่เห็นเป็นตะไคร่ไว้นะครับหาไก่เพิ่นขึ้นไข่ขึ้นหยังย่างนั้นมันก็ขี่มันก็สิได้ตกลงง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าก็เอาตะไคร่ใส่เลย
ค่ะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นล้อมล้อมด้วยตาข่าย
ตะไคร่กันครับกันนกกันกานะครับ
อืม ลมอากาศถ่ายเทพร้อมเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นฐาน เพิ่นนี่ยังล่ะ อันบ้านสันที่สอง
วางถึงสอง
<laughs> คอนโดค่ะพี่น้องนะคะ โอ้นี่ยามเพิ่นขี่จังสิมันแข็งสิเฮาก็ปัดปัดลงเนาะค่ะง่ายเนาะโอ้
มันแห้ง อาลง ครับ
ใครกว่าเอาแป้นมาแบบว่า
แมนมัน
ปูทึบเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้เทียบมันก็ ทำความสะอาดยากครับ
เออเอาพี่การเตรียมพื้นให้เพิ่นนี่เฮ็ดจังไดแหน่ค่ะเอา
เพื่อนี้ฮะก็เคลียร์ดินให้ราบแล้วครับก็เอาแกบมาลงให้ไก่เพิ่นเคลียร์นะครับ
โอ
ก็จะเป็นฟางนี่ก็จะบ่แนะนำเพราะว่ามันจะเป็นไห้นะครับ
้ โอ้เอาฟางมาใส่นี่เป็นไห้
โรงเรือน แม่นครับไก่บ่ว่าไก่บ้านไก่พันธุ์นะครับ
ให้ที่เพิ่นกัดเจ็บๆนั่นบ่พี่
แม่นครับ
โอ้
เลยเป็นแกบครับ
วันนี้ต่อไปเพิ่นขี่หลายๆจังซี่แกบนี่ก็เป็นปุ๋ยได้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้แกบนี่ซื้อแพงบ่ค่ะพี่
แกบนี่บ่ได้ซื้อเลยครับแกบก็ไปเอามาในบ้านเพราะว่าไปสีเขาลำเพิ่น
โอ้เอามาของเพิ่นจักสอบแล้วพี่
คิดหาที่หกสอบไปเอาเงินให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาน้ำเพิ่นว่าคนบ้านเจ้าของเพิ่นบ่เอาเงินนะครับ
สิบหกสอบ
ครับ
เอาของเพิ่นมาซื่อๆนี่
ซื้อๆเพิ่นบ่เอาเอาเงินให้เพิ่นก็บ่เอานะครับ
โอ้นี่แหละค่ะพี่น้องน้ำใจคนบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะคนบ้านเดียวกันเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
สิบหกสอบเด้ค่ะพี่น้องเอาเพิ่นบ่เอาเงินจักบาทว่าซั่น อ่า บัดนี้พอเฮามีผลผลิตแล้วก็อย่าลืมเอาไปฝากเพิ่นเด้อค่ะพี่เด้อ อ่านี่ล่ะค่ะขอไก่ผู้จัดการค่ะพี่น้องนะคะ อืมอากาศถ่ายเท กับพื้นที่นี่ถือว่ากว้างอยู่ค่ะพี่น้องเนาะไอ้ไหมเนาะ
รับร่องไกลได้อีกอยู่ครับ
อ่า
ยังกว้างอยู่อยู่
ค่ะแต่ว่าไก่นี่สามารถเอามาไว้ได้อีกค่ะพี่น้องเพราะว่าหยัง แบบว่าถ้าเฮาเหลือพื้นที่ไว้ให้เพิ่นหลายเกินไปจังซี่การระบบการย่อยอาหารเพิ่นก็จะเร็วขึ้นจังซี่นะค่ะเพิ่นก็จะหิวไวจังซี่นะ มันก็จะแบบว่าเปลืองหัวอาหารนิดนึงแต่ว่าอยู่นี่เฮาก็มีการลดต้นทุนเนาะพี่เนาะ
ครับ
มีหญ้าหวานค่ะมาฟักให้เพิ่นแล้วก็แหนแดงเนาะพี่
ครับ
เออแหนแดงนี่เป็นอีหยังที่ลดต้นทุนได้หลายแห่งค่ะพี่น้องเทิงปลาเทิงไก่
ปลาก็กินไก่ก็กิน
เออแม่นค่ะนะคะ ทุกคนมาอยู่นี่ก็เรียนรู้ไปนำกันค่ะพี่น้องลองผิดลองถูกนำกันนะคะ เอางบประมาณเท่าใดพี่ผู้จัดการบ่เว้าเอาให้สร้างเว้าเอา
มันเก็บของเก่ามาใส่นะครับเรามันก็
ทุกอย่างนี่อยู่ประมาณที่เท่าใดเอาพี่
อยู่สามพันห้า
ประมาณสามพันหาเนาะ
สามพันสามพันหายนะครับ
โอ้ นี่ก็ไม่ก็หาเอาขางขางสุ่มเฮาเนาะพี่เนาะ
ทางสุ่มแตนแตก
อืม เอาพี่น้องอันสามพันหานี่บ่ได้รวมไก่นะ <laughs> ไก่นี่เอ่อนี่ก็จะเป็นไก่หนุ่มสาวนะคะพี่น้องก็คือเอามาเลี้ยงเพิ่นบอกว่าประมาณอีกสามอาทิตย์ก็จะไข่เพิ่นว่าจังซี่นะคะเฮาก็เลยบ่ทันได้วางอ่าเตียงนอนให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอ่อบ่ได้ทันได้วางที่เบาะไข่ให้เพิ่นเพราะว่าย้านเพิ่นไปขี่ใส่คือว่าค่ะพี่น้อง นะคะนี่ก็จะออกแบบแบบนี้นะคะเพิ่นก็สามารถไต่ขึ้นไปเล่นย่างเล่นได้เดี๋ยวออกกำลังกายเพิ่นว่าย่างแต่อยู่พื้นเนาะค่ะเนาะนั่นเด้เพิ่นย่างขึ้นล่ะ เออก็อยู่ดีอยู่เนาะพี่เนาะ
อยู่ดี
ยังกลางคืนเพิ่นห้องบ่พี่
บ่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 หอ
บ่ห้องเลย อืม ก็เหลือไฟเนาะค่ะเนาะเหลือไฟเอามาให้เพิ่นนะคะ
เหลือไฟ
อืม อาศัยเวลาเฮ็ดอยู่จักมื้อพี่นี่เอา
สองมือครับ
สองวันเสร็จนะคะเฮ็ดอยู่จักคนค่ะพี่
เฮ็ดอยู่สองคนครับ
สองคนสองวันอ้าวพี่น้องอ่ามาเดี๋ยวจะพาเมืองข้างๆนะคะเด้อ นี่ข้างๆก็ ปลูกตะไคร่รอบเนาะปลูกตะไคร่นะคะพี่น้องเพื่อเป็นการยืดดินค่ะ เดี๋ยวก็จะหาต้นใหม่มาปลูกอ่ะอาจจะเป็นพวกผักหวานเนาะพี่เนาะ ผักอีหยังที่มันติดง่ายสินะคะเพื่อที่
มีหอมมีเงาเอาพักมาปลูก
แมน เว้ย <laughs> มื่นมื่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะข้างๆก็จะประมาณนี้นะคะสวยงามน่ารัก เอากษัตริย์ถามถามเอ่อสร้างใหม่อยู่ เออนี่ก็คือใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะพี่น้อง อ่า นี่ค่ะนะเด็กหน่อยมาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาเมืองไกล มันมาท่านไข่อยู่ครับ ยังไม่ไข่เลยลูก อืม เอาพี่น้องลองไปเฮ็ดเมืองเด้อค่ะเด้อเฮาก็เฮ็ดตามกำลังเฮานี่ล่ะค่ะเฮ็ดตาม มีหยังก็ใส่แบบนั้นก่อนเนาะอ้ายเนาะนี่ค่ะมองข้างๆสิเฮาก็สามารถใส่ไม้ไผ่ได้เนาะอ้ายเนาะ แต่ว่าก็ เอ่อบ่แนะนำให้ใส่เป็นตาข่ายข้างล่างนะคะเฮาเฮาก็จะได้กันหมานำเนาะพี่เนาะ พวกหมาพวกหยังสินะคะแต่ก็ ที่จริงมันก็ได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่าหมาอยู่แถวนี้ดื้อแห้งนะคะก็จะมากวนไก่เองสินะแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้เพิ่นก็จะบ่ได้มากวนเพิ่นบ่แนมบ่เห็นจังซี่นะคะ นี่ก็จะบ่แม่นว่าทึบแห้งนะคะพี่น้องก็จะมีแบบว่าช่องไว้เพิ่นอากาศระบายนะคะ นี่ ตาข่ายนี่ก็ซื้อซื้อมาม้วนหนึ่งค่ะพี่น้องซื้อมาม้วนหนึ่งประมาณ ประมาณแปดร้อยนะคะแต่มันก็เหลือบักหลายหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะยังใส่ประโยชน์อย่างอื่นได้ เนาะเนี่ย
ทำเคิงหนึ่งว่าท่านถึงเคิงนี่
บ่ทันถึงเครื่องเลยนานเฮา
เขากับแป้นปีก มาพาเอา
แป้นปีกมาพาเอา
ขอน้ำเขา
ขอน้ำเขาอีก โอ้ยงานอันผู้จัดการนี่คือมีแต่งานของานเก็บขางทางเนาะ เอานะคะแบบนี่หัวอาหารนะคะเขาก็จะเอาถังมามาใส่ไว้เพราะว่าเขาก็จะบ่แบบว่าประหยัดเวลานะคะในการเอาหัวอาหารให้เพิ่นจังซี่นะคะเขามาหอนี้เขาก็จกเอาหัวอาหารในนี้เลยนะคะ อ่าพี่น้องนี่เด้อค่ะตะกร้านะคะ อันนี้เป็นถาดผลไม้นะคะก็คือแม่ค้าเพิ่นก็ให้มาฟรีค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นให้มาฟรีเลยนะคะเพิ่นว่าอยากได้เท่าใดไปเอาโลดเพิ่นว่า ปกติเพิ่นก็ขายใบละสองบาทเพิ่นว่านะคะเฮากับประหยัด ลงอ่าต้นทุนเฮาก็ตรงนี้ก็จะบ่มีนะคะเฮาก็เพราะว่าซื้อผลไม้นำเพิ่นกินเรื่อยอยู่เพิ่นก็ให้มา นี่ค่ะเฮาก็เอาฟางนะคะล่องล่องแบบนี้นะคะเฮาก็จะไปให้เพิ่นข้างในแต่ว่าเพิ่นยังยังที่สร้างใหม่เพิ่นบอกค่ะเมื่อกี้ว่า ไก่บ่ทันไข่ค่ะก็เลยบ่อยากท่านเอาเข้าไปนะคะ อ่าตรงข้างๆแถวนี้นะคะก็จะเป็นบักฮุงโอ้ยนี่บอกแกบที่เพิ่นให้มาฟรีอ้าย
แม่นครับ
โอ้เหลือบักหลายหนึ่งพี่น้อง ยังใส่ประโยชน์ได้หลาย
ใส่ไปเข้า เอาทำความสะอาดเข้ากับคายออกมาเอาม้วนไม้เข้าไปใส่แทนนะครับ
โอ้ ข้างหน้าก็เป็นต้นอันพริกไทย
ใช่
โอ้คืองามแท้คือมืออามาคือจังบ่ค่อยงามปานนี้อ้าย
อ่า
โอ้เพิ่นได้บ้านดีพร้อมนี่ค่ะพี่เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีดีค่ะ เอาใหม่มา โอ้ นี่ค่ะพี่น้องต่อเอ่อแถวขอบๆนะคะเขาก็จะเต็มไปด้วย ตะไคร้ค่ะพี่น้องตะไคร้ต้นบักฮุงค่ะบักนัดนะคะ บักนัดก็คือสับปะรดนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ให้ดูอากาศตอนเช้าๆนะคะเนาะ นี่มองนี้นะคะก็จะเป็น ต้นบักพริกบักฮุ้งบักแข้งค่ะตะไคร่นะคะ ปลูกเอาไว้กินค่ะพี่น้อง อืม เอาพี่น้องลองมึงเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้ค่ะลองไปเฮ็ดเมืองนี่ ผู้จัดการก็เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะเฮ็ดแบบเรียบๆนะคะ เรียบๆบ่ค่อยยุ่งยากปานใดค่ะ ผู้ใดอยากได้แบบก็ออกแบบตามใจเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ตามใจตัวเองอ่านี่ก็คือเป็นการต่อไปเนาะค่ะนอกจากจะเป็นฐานอีกฐานหนึ่งที่เด็กๆสามารถมาเรียนรู้นำมาเก็บไข่เองสินะคะ เด็กหน่อยเพื่อก็จะได้ฟีลลิ่งอีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาก็จะบ่ได้ซื้อไข่ค่ะโอ้แค่สิบห้าตัวนี่ก็กินกินบ่ บ่ทันค่ะพี่น้อง นะคะเอามื้อนี้เอา เล้าไก่ค่ะคอนโดไก่ค่ะของผู้จัดการนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ติดตามรายการค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ